สวัสดีค่ะ ปัดนะคะ เป็นผู้โชคดีจากกิจกรรมของหมอต้นนะคะ วันนี้ก็มารับรางวัลนะคะจากกิจกรรมลูกสาวหมอต้นมาไกลแค่ไหนค่ะ ก็วันนี้มารับดริปวิตามินผิวนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้รางวัลตอนประกาศชื่อผู้โชคดีก็ตื่นเต้นมาก วันนี้ก็มาทำก็ยังตื่นเต้นอยู่ ไหนๆก็มาแล้วก็เลยกะว่าจะมาเติมฟิลเลอร์ที่หน้าแก้มไปเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไง
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณปัดนะครับผู้โชคดีในแคมเปญของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงเพื่อคำนวณวิตามินให้เข้ากับคุณปัดเลยนะครับยินดีด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกทีค่ะ ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการดริปวิตามินค่ะ แล้วก็ฟิลเลอร์หน้าแก้มนะคะ ก็คุณหมอดูแลดีมากเลยค่ะ ระหว่างทำนะคะ ก็ ผ่านไปได้โดยดีค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก APi Clinic ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสาวหมอต้นด้วยค่ะ